นะครับ
วันนี้ก็ขอเจริญพร ญาติโยม ช่อง ช่องยังก่อนยกพอ
เฮฮาพารวยรัตมณี channel
ช่องเฮฮาพารวย แล้วก็ช่องรัตมณี channel เพิ่งก็ได้มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาล สำนักสงฆ์อภัยวัน บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อาตมาก็เลย ให้ทั้งสองช่องนี้ ช่องเฮฮาพารวยแล้วก็รัตมณี channel ได้เป็นสะพานบุญให้กับอาตมา ผู้ใดที่อยากจะได้วัตถุมงคล พระราหู นาคราชรุ่นหนุนดวง พระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวงก็ให้ ช่องเฮฮาพารวยแล้วก็ช่องรัตมณี channel เป็นสะพานบุญให้ ผู้ใดมีความปรารถนา ก็ค่อยเอารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งกับช่องเฮฮาพารวยแล้วก็รัตมณี channel จะ add ไลน์จะอะไรเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้อีกครั้งหนึ่ง ก็วัตถุมงคลนี้เป็นวัตถุมงคลพระราหูหนุนดวงนาคราช ผู้ใดดวงบดีก็เอาไปเป็นสิริเป็นมงคล รายได้ทุกบาททุกสตางค์ ก็จะเอามาสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช แล้วก็มาสร้างรูปหล่อรูปเหมือน รูปหล่อรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ส่วนผู้ใดที่จะ ทำบุญบูชา พระราหูนาคราชหนึ่งเหรียญ ทำบุญบูชาแปดร้อยห้าสิบบาท เออทำบุญบูชาแปดร้อยห้าสิบบาทเด้อ ให้ทั้งสองช่องนี้เป็นสะพานบุญให้ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณมอบให้อีกหนึ่งเหรียญรวมแล้วเป็นสองเหรียญ เออให้เข้าใจตามนี้ส่วนพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็มีญาติโยมถามเข้ามา เอาถ่ายให้เขาดูหน่อย ถ่ายใกล้ๆหน่อย แย่งใส่เลย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อันนี้เป็นพระราหูหนุนดวงนาคราชนี่ ด้านหน้านี่เป็นรูปราหู นี่ด้านหน้านี่ ด้านหน้าเป็นรูปพระราหูรุ่นหนุนดวง ด้านหลังเป็นรูปพญานาคนี่ แล้วก็ฝัง หินแม่น้ำโขงด้วยบางคนเอื่นว่าพลอย หรือว่าแก้วสารพัดนึก แล้วแต่จะเรียกสมมุติบัญญัติ อันนี้เป็นเนื้อผงว่านร้อยแปด ผู้ใดบูชาไปหนึ่งเหรียญ แล้วก็จะมีอันนี้มอบให้ด้วยเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มอบให้นี่ อย่างที่ ส่วนพุทธคุณก็ ไปทางเมตตา แคล้วคลาด ผู้ใดดวงไม่ดี มีไว้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เสริมโชคเสริมลาภเสริมสิริเสริมมงคล เออกันคุณกันใสกันผีกันสางคุณผีคุณใสคุณคนวินาศสันตัว หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ลาภผลพูนทวีบังเกิดดีสิริมงคล ดีนอกดีในดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีจิตดีใจดีกายสังขาร ผู้ใดไม่มีโชคไม่มีลาภ ว่าตัวเองดวงไม่ดี ก็ลอง อทำบุญบูชา เอาไปไปบูชาเบิงเด้ออืมผู้ใดบ่ถือเลขก็เอาไปลองเบิง เออหาเดียถือเลขเพราะว่า รุ่นหนุนดวงครับว่าหนุนดวงก็คือจากร้ายกลับกลายเป็นดี จากดีดียิ่งขึ้นไป นี่ละของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีล อืม นี่ละผู้ใดอยากได้ไปก็เอาไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจ อืมผู้ใดคนดีทุกอย่างดีสารพัดดีของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลเด้อ เอออาตมาก็ไม่ได้เลี่ยมกรอบหรอก ไม่ได้เลี่ยมกรอบให้เอาไปเลี่ยมกรอบเอา บางทีมีโชคมีลาภอยากจะเลี่ยมกรอบเงินเลี่ยมกรอบทองก็แล้วแต่อันนี้เป็นวัตถุมงคลของวัดสว่างธรรมบันดาล สำนักสงฆ์อภัยวัน ของแท้เด้ผมเป็นของตลาดเด้จะมีชื่ออาตมา พระครูบาชัยนรงค์วัชิโรภาโส ปู่ฤาษีนี่ฉายาอาตมา วัดสว่างธรรมบันดาล อืมให้ผู้ใดมีความปรารถนาก็ให้ อ่าทำบุญบูชาไปทาง ช่องอ่า
เฮฮาพารวย
เฮฮาพารวย
รัตมณี channel
รัตมณี channel เด้อ ได้ไปแล้วมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยถือเลขถือหวยได้เอาสาธุเอา
สาธ
สาธุ
เอาเอานี่นะ
ุ
นะคะ
เอาไป อืมนี่ทำอะไรนะ คอมเมนต์มา คือยังไงพวกเราก็ได้
นี่นะคะ ลายเส้นนะคะ ลายเซ็นสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ลายเซ็นปู ที่เพิ่น เขียนให้เส้นให้นะคะ กระเป๋าลายเซ็นลงอักขระยันต์กระเป๋านะคะ แอดกา บางคนก็จะมองเห็นต่างเนาะค่ะ บางคนก็มองเห็นต่างอยู่ที่โชค ดวง ไผหมานมั่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ลองเบิงวิเคราะห์เอาแปลเอานะคะ ต่างคนต่างเห็นนะคะ บางคนก็จะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนสำหรับตัวแอดนะคะ แอดก็จะเห็นต่างจากหมู่อยู่นะคะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ บอกแบ่งปันนะคะ ส่วนสำหรับ อาตัวแอดจะเห็นเป็น ห้าศูนย์ ห้าแปด แปดศูนย์นะคะ ถ้าจับสามตัวใส่กันก็จะเป็นห้าแปดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าแปดนะคะ ก็พี่น้องลองเบิงแล้วก็ วิเคราะห์เบิง ถ้าเพื่อเพื่อว่ามันจะเป็นตัวเลข แนวทางนะคะ แนวทางนำโชค ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ค่ะถ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดรัตมณีแน่เด้อค่ะเด้อก็จะได้อาหาคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ตอนน้องนะคะ ลายเส้นแต่ละกระเป๋าแต่ละใบเนาะค่ะมื้อนี้อ่าปู่เพิ่นก็ได้เจิมได้เซ็นกระเป๋าให้แต่ละคนแอดก็ได้เบิ่งมามาแอดก็ได้เบิ่งมานะคะก็จะเป็น ลายเส้นตัวเดียวกันตัวเลขตัวเดียวกันนะคะแอดก็ จะเห็นเป็น ห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าแปดนี่แหละค่ะท่านผู้ชมสามตัวถ้าจับใส่กันก็จะห้าแปดศูนย์ประมาณนี้แหละค่ะถ้าผู้ใดมองเห็นเป็นตัวใดเห็นต่างกะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ